หัวหน้าคะปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคณวันนี้ถือว่ายุติยังคะหรือว่ามันจะเกิดขึ้นรอบใหม่ไหม
ผมคิดว่า ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ สมาชิกพรรคนะครับที่ได้กรุณา ให้กำลังใจ ในการทำหน้าที่ร่วมกับกรรมการบริหารพรรคและ เพื่อนๆในพรรคทุกคน รวมทั้งท่านชวนหลีกภัยด้วยนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า ปัญหา ก็จะ ค่อยๆคลี่คลายไปได้ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในทุกวิกฤตเนี่ย ผมเชื่อว่ามีโอกาสเสมอ นะครับเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องร่วมมือกันในการแก้ปัญหาไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบครับ แล้วก็เราก็ยังมีภารกิจ ที่สำคัญที่รออยู่ข้างหน้าอีกหลายเรื่องที่เราจะต้อง ขับเคลื่อน แล้วก็นำพรรคไปสู่ความสำเร็จที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รวมทั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดราชบุรีหรือภารกิจอื่นๆในการที่จะพาพรรคเดินไปข้างหน้าต่อไปครับ
ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าได้พูดคุยทำความเข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหมคะกับสมาชิกที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังมีความเคลื่อนไหวต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคอะค่ะ
ก็ได้ ทำความเข้าใจกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วเขาเข้าใจหรือยังคะหรือว่า มีการพูดคุยรับปากไหมคะว่าจากนี้ไปจะไม่มีการเคลื่อนไหวอีกแล้วในช่วงก่อนจะไปถึงการเลือกตั้งเพราะอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของพรรคหรือว่ายังไงคะ
ก็ ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสมาชิกทุกท่านก็คงตระหนักดีอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ
ท่านรู้สึกกดดันไหมคะว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวกลายเป็นว่ามากดดันในตัวท่านซะส่วนใหญ่
ก็ไม่เป็นไรครับผมเป็นหัวหน้าพรรค เป็นผู้นำองค์กร ผมก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่ง ในการที่จะต้องรับภารกิจทั้งหลายทั้งปวงทุกอย่างทุกปัญหาอยู่แล้วครับ ทราบตั้งแต่ต้นแล้วครับ ว่าเมื่อมาเป็นหัวหน้าพรรคมันก็หนีไม่พ้นอะไรที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับพรรคหัวหน้าพรรคก็ต้อง มีหน้าที่ที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในการเข้าไปแก้ปัญหาให้มันลุล่วงไปให้ได้นะครับ
อย่างการลาออกของคุณมาริกานี่ถือว่าจะทำให้ยุติปัญหาไหมคะ
ผมไม่ขอ ก้าวล่วงไปตรงนั้นได้ไหมครับทุกท่านก็มีเหตุผลของท่านครับก็แต่ละท่านก็เป็นผู้ใหญ่เป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ไม่ขอที่จะไป วิเคราะห์อะไรนะครับ ถ้าหมดประเด็นนี้ผมมีประเด็นหนึ่งนะครับเรื่อง ผลไม้ ซึ่งปีนี้เนี่ยมีผลผลิตทั่วประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 10% แล้วก็ที่เป็นห่วงเป็นใยอยู่ก็คือในเรื่องของการส่งออก ก็ขอเรียนว่าผลไม้เนี่ยเราบริโภคในประเทศประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่งออกประมาณ 60-70% ที่กังวลกันก็คือตลาดจีน แต่ว่าวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับการส่งออกผลไม้เนี่ยก็มีทั้งทางบกทางเรือแล้วก็ทางอากาศปกติเนี่ยทางเรือจะประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทางบกประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าวันนี้ทางบก เราส่งออกจีนที่เป็นด่านหลักเนี่ย4ด่าน ก่อนหน้านี้ก็คือด่าน โมฮั่น ด่านโยอี้กวนด่านผิงเสียงแล้วก็ด่านตงซิงแต่ว่าด่านตงซิงนี่ปิดมาระยะหนึ่งวันนี้เนี่ยด่านตงซิงเปิดแล้วครับนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับการส่งออกผลไม้ทางบก แต่ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การส่งออกทางเรือเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายนะครับแล้วก็ ทำให้ ผู้ส่งออกเนี่ยหันมาส่งออกทางเรือมากขึ้นนะครับขณะนี้ก็มีการส่งออกทางเรือมีชิปเมนต์แล้วก็มีการส่งออกไปยังท่าเรือต่างๆทางใต้ของจีนเนี่ยอย่างน้อยก็3ท่าเรือใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง เช่นท่าเรือชินโจวเป็นต้นซึ่งขณะนี้ก็ทำได้คล่องตัวขึ้นครับตู้คอนเทนเนอร์ก็มีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เกษตรกร ลงแล้วก็ผู้ประกอบการส่งออกจะต้องเคร่งครัดในเรื่องคุณภาพ ให้เต็มร้อยนะครับอย่างนอกจากคุณภาพแล้วก็การปลอดจากโควิดเพราะว่าถ้า เกิด ปัญหาขึ้นมา สักนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็นเงื่อนไขที่จะกระทบไปเรื่องการส่งออกผลไม้ทั้งหมดอันนี้ก็ต้องช่วยกันเหมือนกันคนละไม้คนละมือนะครับทุกฝ่ายในส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ตัวเลขส่งออกเนี่ยช่วงนี้ก็ยังถือว่าดีมากนะครับส่งออกไตรมาส สำหรับเดือนมีนาคมเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะโตได้ถึง 20% อันนี้ก็ถือว่าทุกอย่างก็ ยังไป ได้ดีอยู่ในเรื่องนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ